15 นิสัยที่อาจทำให้คนรอบข้างถอยห่างจากชีวิตคุณ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เป็นส่วนสำคัญของชีวิตมนุษย์ และนิสัยบางอย่างส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ โดยไม่รู้ตัว ลองมาดู 15 นิสัยที่ทำให้คนถอยห่างออกจากชีวิตคุณกันครับ ข้อแรก คือชอบวิจารณ์คนอื่น เป็นการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ หรือติติงผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นการพูดถึงข้อเสีย ข้อผิดพลาด หรือลักษณะที่ไม่ชอบของบุคคลอื่น โดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำ แต่เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดี หรือเสียความรู้สึกได้ จะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่ออยู่ใกล้คุณ เหตุผลที่คนชอบวิจารณ์คนอื่นอาจมีหลายประการ เช่น ต้องการเรียกร้องความสนใจ บางคนอาจรู้สึกว่าการวิจารณ์คนอื่น เป็นวิธีหนึ่งในการเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น การวิจารณ์คนอื่น อาจทำให้รู้สึกว่าตนเองเหนือกว่าผู้อื่น บางครั้งการวิจารณ์คนอื่นเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกไม่พอใจ หรือความเครียดที่ตนเองมีอยู่ หรือขาดทักษะในการสื่อสาร บางคนไม่รู้วิธีการสื่อสารความคิดเห็น หรือความรู้สึกของตนเองอย่างเหมาะสม จึงใช้วิธีการวิจารณ์แทน ข้อที่ 2 ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น เป็นการปฏิเสธที่จะรับฟังหรือพิจารณาความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นที่เห็นด้วย หรือขัดแย้งกับความคิดของตนเอง ลักษณะของคนที่ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น คือมั่นใจในตัวเองเกินไป เชื่อว่าตัวเองถูกต้องเสมอ และไม่เปิดโอกาสให้ความคิดเห็นอื่นเข้ามา หรือไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ใส่ใจว่าความคิดเห็นของตนเองจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นอย่างไร ชอบเถียง ชอบโต้แย้ง และหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดของตัวเองเสมอ ปิดกั้นตัวเอง จนไม่ยอมรับฟังมุมมองที่แตกต่างออกไป และการเอาแต่ใจ ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตนเองต้องการ ข้อ 3 ชอบโอ้อวด การที่คนเราชอบพูดถึงความสามารถ ความสำเร็จ หรือสิ่งดีๆ ที่ตัวเองมี หรือสิ่งที่ตัวเองทำได้ มากเกินความเป็นจริง หรือพูดเกินจริง เพื่อต้องการให้คนอื่นชื่นชม หรืออิจฉา เพราะต้องการความสนใจ บางคนอาจรู้สึกขาดความสนใจ จึงใช้วิธีการโอ้อวด เพื่อดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง การโอ้อวดอาจเป็นวิธีการหนึ่งที่คนใช้ในการยืนยันความสำคัญของตัวเอง หรือความเป็นที่ยอมรับในกลุ่ม คนที่ขาดความมั่นคงในตัวเอง อาจใช้วิธีการโอ้อวดเพื่อปกปิดความรู้สึกด้อย หรือ บางคนอาจต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกว่าความเป็นจริง เพื่อให้คนอื่นมองว่าตนเองเป็นคนที่เก่งกาจหรือประสบความสำเร็จ ข้อ 4 เห็นแก่ตัว การที่คนหนึ่งคนให้ความสำคัญกับความต้องการ ความรู้สึก หรือประโยชน์ส่วนตัวของตนเองมากกว่าผู้อื่น หรือไม่คำนึงถึงผลกระทบที่การกระทำของตนเองจะส่งผลต่อคนรอบข้างอย่างไรบ้าง คำนึงถึงแต่สิ่งที่ตนเองได้ หรือเสียประโยชน์ ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ใส่ใจว่าการกระทำของตนเองจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกอย่างไร เอาแต่ใจตัวเอง ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตนเองต้องการ ขาดความเห็นอกเห็นใจ ไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ เหตุผลหลักๆ ที่คนมักจะเห็นแก่ตัว ก็คือการเลี้ยงดู การได้รับการเลี้ยงดูที่เน้นความสำคัญของตนเอง อาจทำให้เด็กเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัวได้ ประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา เช่น การถูกกระทำหรือการไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการ การกลัวที่จะสูญเสีย หรือการกลัวที่จะไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ อาจทำให้คนหนึ่งคนมุ่งเน้นไปที่การดูแลตัวเองมากกว่าผู้อื่น ข้อ 5 ไม่ยอมรับผิด การปฏิเสธที่จะรับว่าตนเองได้กระทำผิด หรือมีส่วนในการทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ แม้ว่าหลักฐานจะชี้ชัดก็ตาม คนไม่ยอมรับผิด พยายามหาข้ออ้างต่างๆ นานา เพื่อหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบ โยนความผิดให้คนอื่น โทษคนอื่น หรือปัจจัยภายนอกแทนที่จะรับผิดชอบในส่วนของตนเอง ไม่ยอมรับผิดและขอโทษต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไป หาเหตุผลมาแก้ตัว พยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนพฤติกรรมของตนเองเสมอ เพราะว่ากลัวการถูกตำหนิ หรือถูกมองในแง่ลบ และไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์ของตนเองเสียหาย ไม่รู้สึกว่าตนเองต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่สามารถยอมรับความผิดพลาดของตนเองได้ ขาดความมั่นใจในตนเอง และไม่สามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองได้ ข้อ 6 อารมณ์แปรปรวน การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่รวดเร็วและรุนแรงกว่าปกติ อาจเปลี่ยนจากอารมณ์ดีเป็นเศร้า หรือจากอารมณ์ปกติเป็นโกรธได้อย่างฉับพลัน โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน หรืออาจมีสาเหตุมากระตุ้นเพียงเล็กน้อย สาเหตุของอารมณ์แปรปรวน คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน เช่น ในช่วงวัยรุ่น วัยหมดประจำเดือน หรือการตั้งครรภ์ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีในสมอง การขาดสารสื่อประสาทบางชนิด โรคทางกาย โรคไทรอยด์ และโรคหัวใจ ความเครียดจากการทำงาน การเรียน หรือปัญหาส่วนตัว ความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือปัญหาต่างๆ ภาวะซึมเศร้า รู้สึกเศร้า หมดหวัง หรือเบื่อหน่าย โรคอารมณ์สองขั้ว มีปัญหาในการนอนหลับหรือหลับไม่สนิท การเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่น การย้ายบ้าน การเปลี่ยนงาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว จากร่าเริงเป็นเศร้า หรือจากใจเย็นเป็นโกรธ หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย รำคาญง่าย ร้องไห้บ่อย โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน กังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ มากเกินไป ขาดความอดทน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เบื่อหน่าย ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เคยชอบ ไม่มีสมาธิ ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน ข้อ 7 ขี้หึง เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรารักหรือหวงแหน เช่น คู่รัก เพื่อน สัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งสิ่งของกำลังจะถูกแย่งชิงไป หรือรู้สึกว่ามีคนมาข่มขู่ความสัมพันธ์นั้นทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกังวล และอาจมีอารมณ์อื่นๆ ผสมอยู่ เช่น โกรธ เสียใจ หรือหวงแหนอย่างมาก เมื่อรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่มั่นคง หรือไม่แน่ใจในความรักของอีกฝ่าย ความกลัวการสูญเสียสิ่งที่เรารัก การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่า ประสบการณ์ในอดีตที่เคยถูกหักอกหรือสูญเสียคนที่รัก และต้องการความรักความสนใจจากคนรอบข้างอย่างมาก ข้อ 8 ขี้บ่นเป็นพฤติกรรมที่มักแสดงออกโดยการพูดบ่นหรือพูดจาติเตียนซ้ำๆซากๆเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือสิ่งที่ไม่พอใจ โดยมักจะเน้นย้ำไปที่ด้านลบของสถานการณ์ เช่น ความเครียดสะสมจากการทำงาน การเรียน หรือปัญหาส่วนตัว อาจทำให้คนรู้สึกหงุดหงิดและบ่นออกมา เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็อาจทำให้เกิดความไม่พอใจและบ่นออกมา บางครั้งการบ่นอาจเป็นวิธีหนึ่งในการเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้าง บางคนอาจมีนิสัยชอบบ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือปัญหาสุขภาพบางโรค เช่น ภาวะซึมเศร้า อาจทำให้คนรู้สึกหดหู่และบ่นบ่อยขึ้น ข้อ 9 ขาดความอดทน การขาดความสามารถในการรอคอยผลลัพธ์ หรือการทนต่อความยากลำบากหรือความไม่สะดวกสบายได้เป็นเวลานานๆ คนที่ขาดความอดทนมักจะอยากได้ผลลัพธ์ทันทีทันใด และอาจรู้สึกหงุดหงิดหรือท้อแท้ง่าย เมื่อเผชิญกับอุปสรรค อยากได้ผลลัพธ์เร็ว ต้องการเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำทันที ท้อแท้ง่าย เมื่อเจออุปสรรคเล็กน้อยก็อาจจะเลิกทำไป หรือใจร้อนทำอะไรก็ตามมักจะรีบร้อน ไม่ค่อยรอบคอบ ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน อารมณ์ขึ้นง่าย เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง สาเหตุอาจเกิดจากการเลี้ยงดู การได้รับการตามใจมากเกินไปในวัยเด็ก การเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เร่งรีบและต้องแข่งขันสูง หรือบางคนอาจมีบุคลิกภาพที่ชอบความตื่นเต้นและไม่ชอบรอคอย และความเครียดสะสมที่อาจทำให้ขาดความอดทนได้ ข้อ 10 ขาดความเห็นอกเห็นใจ การขาดความสามารถในการเข้าใจและแบ่งปันความรู้สึกของผู้อื่น เป็นการไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ คนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจมักจะมีลักษณะดังนี้ ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่สนใจว่าการกระทำของตนเองจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างไร เอาแต่ใจ มุ่งเน้นแต่ความต้องการของตนเองเป็นหลัก ขาดความเห็นใจ ไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ อาจพูดจาหรือกระทำการที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่รู้สึกผิด ไม่รับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ข้อ 11 ไม่ตรงต่อเวลา การไม่ปฏิบัติตามเวลาที่นัดหมายไว้ หรือการมาสายจากเวลานัดหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงการไม่ให้ความสำคัญกับเวลาของผู้อื่น และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์และภาพลักษณ์ส่วนตัว การไม่วางแผนใช้เวลาล่วงหน้าทำให้เกิดความล่าช้า ขาดความรับผิดชอบ ไม่รู้สึกว่าการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญ บางคนอาจมีนิสัยชอบทำอะไรช้าๆ หรือชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เช่น การจราจรติดขัด หรือเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่ 12 ไม่รักษาสัญญา การไม่ทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่สัญญาว่าจะทำอะไร หรือการตกลงร่วมกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อไม่รักษาสัญญาก็เท่ากับการผิดคำพูดหรือผิดนัด ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือ และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างมาก ทำให้ขาดความรับผิดชอบ ไม่รู้สึกว่าการรักษาสัญญาเป็นเรื่องสำคัญ มีเหตุผลบางอย่างทำให้เปลี่ยนใจ และไม่ต้องการทำตามที่สัญญาไว้ หรือการลืมว่าเคยให้สัญญาอะไรไว้ อาจมีเจตนาที่จะหลอกลวงหรือทำร้ายผู้อื่น ข้อที่ 13 การไม่รับผิดชอบต่อผลของการกระทำหรือการตัดสินใจของตนเอง ไม่ยอมรับผิดเมื่อเกิดปัญหา หรือไม่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะของคนที่ขาดความรับผิดชอบจะโทษคนอื่น เมื่อเกิดปัญหาหรือปัจจัยภายนอกเสมอ พยายามหลบเลี่ยงการต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สามารถทำตามสิ่งที่ตนเองได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ ไม่มีความกระตือรือร้นในการทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ ไม่สนใจว่าการกระทำของตนเองจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างไร ข้อที่ 14 ชอบควบคุม หรือชอบบังคับ เป็นพฤติกรรมที่มุ่งเน้นการควบคุมสถานการณ์คน สิ่งของ หรือแม้แต่ความคิดของผู้อื่นให้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกหรือความต้องการของคนอื่นมากนัก เช่น มีความต้องการที่จะวางแผนและควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวัง มักจะคิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุด และไม่ยอมรับความคิดเห็นที่ขัดแย้ง ชอบสั่งการให้คนอื่นทำตามที่ตนเองต้องการ เมื่อเกิดความผิดพลาดมักจะโทษคนอื่นหรือปัจจัยภายนอกเสมอ บางคนอาจมีบุคลิกภาพที่ชอบควบคุมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เป็นได้ และข้อสุดท้าย ไม่เปิดใจให้โอกาส คือการปฏิเสธที่จะพิจารณาหรือลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือให้โอกาสคนอื่นๆ ในสถานการณ์ใหม่ๆ เป็นการปิดกั้นตัวเองจากประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสที่จะเติบโต ลักษณะของคนที่ไม่เปิดใจให้โอกาส ยึดติดกับความเคยชิน ชอบทำอะไรแบบเดิมๆ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง กลัวความผิดพลาด กลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะล้มเหลว มักจะตัดสินคนหรือสิ่งของไปก่อนที่จะได้รู้จักอย่างแท้จริง ไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง คิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุด ปิดกั้นตัวเอง ไม่ยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การปรับปรุงนิสัยเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมากขึ้น แนวทางการปรับปรุงนิสัยที่คุณอาจจะทำได้ การปรับปรุงนิสัยเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ด้วยความตั้งใจจริง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างแน่นอน ลองพิจารณาแนวทางเหล่านี้ดูครับ 1. ทำความเข้าใจตัวเอง ระบุพฤติกรรมที่ต้องการเปลี่ยน สังเกตพฤติกรรมของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อระบุเฉพาะเจาะจงว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไร ค้นหาสาเหตุ พยายามหาสาเหตุที่ทำให้คุณมีพฤติกรรมแบบนั้น อาจเป็นเพราะนิสัยเดิมๆ หรือปัจจัยภายนอกอื่นๆ และกำหนดเป้าหมายที่วัดผลได้ เช่น จะลดการวิจารณ์คนอื่นลง 50% ภายใน 1 เดือน 2. สร้างแรงบันดาลใจ หาแรงบันดาลใจ คิดถึงเหตุผลที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เช่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือเพื่อความสุขส่วนตัว หาคนที่คุณชื่นชม และมีนิสัยที่คุณอยากเลียนแบบ 3. ฝึกฝนพฤติกรรมใหม่ เริ่มต้นทีละเล็กละน้อย อย่าพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากการปรับปรุงพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดก่อน หมั่นฝึกฝนทุกวัน การสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ ฝึกฝนพฤติกรรมใหม่ทุกวันจนกลายเป็นนิสัย หรือขอความช่วยเหลือ บอกเพื่อนและครอบครัวให้ช่วยเตือนและให้กำลังใจคุณ 4. เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ฝึกฟังอย่างตั้งใจ แสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์ และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น เรียนรู้ทักษะการควบคุมอารมณ์ ฝึกการหายใจลึกๆ การทำสมาธิ หรือการออกกำลังกายเพื่อช่วยควบคุมอารมณ์ 5. มองโลกในแง่ดีคิดบวก พยายามมองหาสิ่งดีๆ ในทุกสถานการณ์ ฝึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี ยอมรับความผิดพลาด ทุกคนทำผิดพลาดได้ อย่ากังวลเกินไปกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ตัวอย่างการปรับปรุงนิสัย เช่น ถ้าคุณชอบวิจารณ์คนอื่น คุณลองฝึกสังเกตความคิดของตัวเอง เมื่อมีใครทำอะไรผิดพลาด พยายามหาวิธีที่จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แทนการวิจารณ์ ฝึกถามคำถามเพื่อให้คนอื่นอธิบายความคิดเห็นของพวกเขา และพยายามเข้าใจมุมมองของคนอื่น ฝึกการหายใจลึกๆ เมื่อรู้สึกโกรธหรือเครียด และหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง หรือการอ่านหนังสือ สิ่งสำคัญคือต้องอดทนและไม่ย่อท้อ ทั้ง 15 นิสัยที่กล่าวมาข้างต้น เป็นนิสัยที่ทำให้คนรอบข้างถอยห่างออกจากชีวิตคุณ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองจึงเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา หากคุณล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไร ขอเพียงให้คุณลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จในการปรับปรุงตัวเองนะครับ